อุ้ยอุ้ยพ่อช่วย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 โชกุนด้วยโชกุนเป็นซานตาคลอสไปแล้ว ซานตาคลอสซานตาคลอส เอาเร็วเร็วเร็วเด็กๆพร้อมไหมคะ เอาโชกุนพร้อมไหมครับ
แม่จ้า
เอามิลินพร้อมไหมคะ นี่กิจกรรมของแม่ ก็คือแม่จะมีตัวการ์ตูนให้คนละสามตัวนะนี่ของโชกุนนี่ของมิลินแม่จะหย่อนลงไปในอ่างน้ำของเด็กๆคนละสามตัวแล้วให้เด็กๆงม ขึ้นมาใส่ภาชนะของตัวเองของมิลินสีแดง ของโชกุนสีเขียวเอาแม่จะใส่แล้วนะเอาของโชกุนก่อน ตึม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 เอาลงกุนลงไปแล้วเอามิลินตึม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 เอาหาเลยหาหนึ่งสองสามเอามาใส่เอามาใส่ใครหาได้แล้วเอามาใส่ของตัวเองโชว์หาแล้วโชว์
ได้แล้ว
ได้แล้วเอามาใส่เลยลูกได้แล้วเอามาใส่
ไม่เจอ
เอาโชว์หาไม่เจอโชว์หาเร็ว
ได้แล้วได้สองตัวเลย
เอาโชว์สู้สู้ ใส่เลยลูกใส่เลย
พี่ได้แล้ว
มิลินได้สองแล้วมิลินได้สองแล้วโชว์โชว์หาเร็ว โชว์หาแล้วลูก
ไปด้วย
ฮะ
ไหน
หาเจอไหมลูก
แล้ว
อุ้ยเจอแล้วหนึ่งตัวเอามาใส่แล้วโชกุนเอามาใส่
ยังไม่เจอ เลย
โอ้ยอุ้ยโชว์หาอีกแล้วตอนนี้โชว์ได้หนึ่งพี่ลินได้สอง
แล้ว
อุ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจออะไร
แม่เจอ
ลูกบอลไม่ใช่หาตัวการ์ตูนหาตัวการ์ตูน
แม่หาตัวการ์ตูนไม่เจอ
เอาแล้วเอาแล้วใครจะเป็นผู้ชนะเอาโชว์เจออีกแล้วหนึ่งตัวโชว์เอามาใส่เลยลูก
เจอแล้ว อันว่าไม่เจอ
เอาแล้ว สองเท่าสองเท่าตัวสุดท้ายเอาโชว์เจอแล้ว
แล้ว
เกมแรกโชว์ชนะตบมือให้โชกุนหน่อย
หายไปแล้ว
จริงเหรอ
ไม่เจอแล้ว
ไหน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 ดูสิเดี๋ยวแม่ต้องช่วยมิลินงมหาก่อน
เจอ ไอ้ไป
เฮ้ยทำไมมิลินหาไม่เจอนะ ทำไมนะ อุ้ย ของมิลินหายอ่ะนี่ไงเจอแล้ว
ไหนแล้ว
ของกุลครบเอาเกมแรกน้องมิลินชนะไอ้น้องโชกุนชนะเกมแรกน้องโชกุนชนะนะคะ
ไหนแล้ว ไหนแล้ว
อ่ะใส่ลงไปใหม่ใส่ลงไปใหม่ เอาโชว์ใส่ลงไปใหม่ลูก ใส่ลงไปใหม่แล้วก็ทำการคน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  ใส่ลงไปใหม่แล้วก็ทำการคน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  อ้าวเด็กๆยืนขึ้นค่ะยืนขึ้นโชกุนยืนขึ้นครับ
ยัง
ยกมือขึ้นสองข้าง เตรียมตัว ระวังไปเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเร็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 วเอาจะอุ้ยไม่ใช่ อันนั้นลูกบอลเร็วเร็วมีลินเอาเอาไม่ใช่
เจอแล้ว
อ่ะมิลินสู้สู้โชกุนสู้สู้มิลิน เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว มิลินเอามิลินเจอหนึ่งแล้วชอแล้วชอเร็วเร็วชอเร็วเร็วเกมเมื่อกี้มิลินก็นำไปแบบนี้แหละแล้วโชกุนก็ตีตื้นมาอ้าว มิลินได้สามแล้วลูกหนูอะ
เจอแล้ว
เจอแล้วหนึ่งตัว
โอ้ พี่ครบแล้
อ้าวตบมือให้พี่ลินหน่อยเกมนี้เสมอพี่ลินหนึ่งโชกุนหนึ่งอ่ะ
เจอแล้ว
ทีนี้เจอแล้วมา
ไอ้กระป๋อง
อ่ะใส่ตะป๋องใส่ตะป๋องอ่ะ
อ่ะเอ้ยใส่ลงไป
อ่ะใส่ลงไปเกมสุดท้ายนะเกมสุดท้ายนะอ่าเกมสุดท้ายแม่ก็จะเอามือคนลงไปเหมือนเดิม
ลงมาแล้ว
คนคนคน
เด็กๆจะเล่นลูกบอลเหรอ
อ้าวโชว์คนคนคน คนคนคน
เจอแล้ว
เด็กๆคราวนี้ให้เด็กๆเอาหน้ามาวางไว้ตรงนี้หน้ามาวางไว้บนหน้ารถอ่ะโชกุนเอาหน้ามาวางไว้ตรงหน้ารถ
เจอแล้ว
ทำท่าแบบว่ายน้ำมาโชว์ทำแบบพี่ลินโชว์ ทำแบบพี่ลินอ่า อ่าเด็กๆพร้อมไหมคะ เอาเริ่ม เริ่ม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 สู้สู้ซ่าซ่าเอาสู้สู้ซ่าโชว์ได้ไหม โชว์ตั้งใจหาหน่อยเกมนี้เราจะวัดคนแพ้คนชนะแล้วนะคะ เอาโชว์ใส่เร็วมิลินกันหนึ่งหนึ่งเอาโชว์ใส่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 กระป๋องตัวเอง เอามิลินสองแล้วมิลินสองแล้วโชว์หาแล้วเอามิลินมิลินมิลินสาม ลินชนะแล้ว โอ้เข้าหน้าลินเข้าหน้าลิน โอ้ เกมนี้มิลินชนะตบมือให้ผู้ผู้ชนะหน่อย โชกุนเจอยังครับลูก เจอไหมครับ
เอ๊ะแต่
เจอไหมครับ
ได้เจอ
ไม่เจอเลยเหรอครับ
แม่
รู้ตัวไหมครับว่าแพ้แล้วครับ
จะรู้ค่ะ
<laughs> ตอนนี้น้องกุลกุลยังหาอยู่เลยพี่มิลิน
แล้ว
<laughs> ไหนลูก
เจอแล้ว
โอ้หันกลับมา เอ้าเจอแล้ว ใช่ไหม
ที่เจอแบบเฟอร์
เจอแล้วพ่อรู้ตัวไหมว่าแพ้แล้ว
แม่
รู้ตัวไหมครับ
แม่แม่
แพ้แล้วนะครับเกมนี้ ผลออกมามิลินชนะตบมือให้ผู้ชนะอีกหนึ่งครั้งค่ะ บ๊ายบาย ได้จัดไป จัดไปค่ะบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายเพื่อนๆหน่อย
สำหรับคลิปนี้ทุกคนอย่าลืมกดไลค์ให้เป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปนะ บาย
บายกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องมิลินกับน้องโชกุนด้วยนะคะ บ๊ายบาย ว้าย เอ้ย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 
อะไรอ่ะ
โอ้ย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  โอ้โหปลาตัวนี้ซนจริงๆเลยปลาตัวเนี้ย